แง่แง่แง่ เขาเป็นเด็กกำพร้า แต่ทำไมต้องมาทิ้งเขาไว้ที่ร้านอาหารแบบนี้ด้วย คงคิดว่าที่นี่คงจะมีอาหารดีๆเพื่อเลี้ยงเด็กคนนี้ละมั้งครับ ทำไมเด็กคนนี้เอาแต่ร้องว่าไหนๆมันมีความหมายว่าอะไรนะ ชื่อของเขาอย่างนั้นเหรอ สิบปีต่อมา ขอโทษทีนะ เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่แย่อะไรขนาดนั้นหรอก จริงๆแล้วมันก็แย่ใช่ไหมล่ะครับ อย่าเพิ่งท้อไปสักวันนายจะต้องกลายเป็นพ่อครัวได้แน่ๆ ฝึกฝนไปเรื่อยๆ สักวันนายก็จะได้เป็นพ่อครัวได้แน่ๆ ผมฝึกมาตั้งกี่ปีแล้ว ผมคงไม่มีพรสวรรค์จริงๆหรอก ขนาดหมายังไม่กินอาหารของผมเลย หืม อย่าไปเล่นกับมันนะ เสียงของมันเหมือนกับเด็กของผู้หญิงเลย เด็กประหลาด ตอนที่ฉันมาครั้งที่แล้วเด็กนั่นสามารถหักจานด้วยมือเปล่าได้เลยนะ รูปร่างก็แปลกๆ งั้นพวกเราไปหาทานข้าวที่อื่นกันดีกว่าไหม นั่นสินะ อาจารย์ ผมขอโทษที่ทำตัวแบบนั้นต่อหน้าอาจารย์แล้วก็คนอื่นๆ ฉันเข้าใจ การที่เป็นพ่อครัวนอกจากพรสวรรค์แล้วก็ต้องตั้งใจแน่วแน่ด้วยนะ แต่อาหารของผมมันรสชาติแย่มากๆเลยนะครับ นายมีบางอย่างมากกว่านั้นอยู่นะ ทำไมกัน ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนอาหารที่ออกมาก็แย่ ผมก็แค่ต้องการที่จะช่วยเหลือทุกๆคนในฐานะพ่อครัวแค่นั้นเอง ผมมันก็แค่คนไร้ค่า ไหนๆอย่าดูถูกตัวเองไปมากกว่านี้เลย บางทีแล้วพรสวรรค์จริงๆของนายก็อาจจะไม่ใช่การทำอาหารก็ได้ บางทีนายอาจจะกลายเป็นนักมวยที่แข็งแกร่งเลยก็ได้นะ ฉันเคยไปปรึกษากับยาโซะมาแล้ว นายจะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งได้แน่ๆ ผมเข้าใจแล้วครับ ในที่สุดผมก็เข้าใจสักที เช่นนั้นก็ ถ้าผมเป็นพ่อครัวที่ทำอาหารไม่ได้ ผมก็จะเป็นพ่อครัวที่ต่อสู้ที่เก่งที่สุดในโลก หอ การแข่งขันของอาณาจักร ผมจะทำให้ทุกคนได้รู้ว่าพ่อครัวก็สามารถต่อสู้ได้เหมือนกัน อะไรนะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ผมจะเริ่มฝึกหนัก เออ ไหนๆ ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจเจตนาของนายผิดไปอย่างนั้นสินะ ถ้าเขาไปเรียนกับยาโซะเขาอาจจะแข็งแกร่งมากกว่านี้ก็ได้ ถึงเขาจะทำอาหารไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ทิ้งคำว่าพ่อครัว ไหนๆ พอเถอะนะ นายต่อสู้ไม่ไหวแล้ว ไหนๆ ฉันยังไหวอยู่ ขอโทษนะที่โจมตีนายแรงเกินไป ฉันละยอมรับนายเลยจริงๆ พูดอะไรของนาย พวกเรายังสู้กันอยู่นะ จริงๆแล้วนายน่ะ เป็นพ่อครัวที่แข็งแกร่งมากเลยนะ นายจะมาเข้าใจอะไร ฉันคนนี้ไม่สามารถที่จะเป็นพ่อครัวได้ แล้วฉันจะไปเจอหน้าเพื่อนๆกับอาจารย์ของฉันได้ยังไงกัน หากฉันแพ้อีก ถ้านายกังวลนัก เดี๋ยวฉันจะทำอะไรให้นายดูเอง อะไร นั่นมันอะไร กลิ่นหอมมาก ลองชิมดูสิ อะไรล่ะนั่น นายจะเอาชนะฉันด้วยเจ้านี่เนี่ยนะ หุบปากแล้วก็กินมันเข้าไปเถอะนะ อร่อย เป็นไงบ้างล่ะ ของอร่อยแบบนี้ว่าแต่ทำไมขึ้นมาได้ง่ายๆแบบนี้ ฉันไม่รู้เลยนะว่านายจะเป็นพ่อครัวที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ ก็เพราะว่าฉันเป็นพ่อครัวตอนที่โดนจับไปเป็นทาสที่เผ่าปีศาจยังไงล่ะ อาหารที่มาจากเผ่าปีศาจอย่างนั้นเหรอ ฉันแพ้นายทั้งการแข่งขันแล้วก็การทำอาหารด้วยเลยสินะ สิ่งที่ฉันทำออกมาเรียกว่ามาม่ากึ่งสำเร็จรูป ฉันสามารถสอนให้นายทำได้นะ แล้วใครบอกกันว่าสาขาของฉันจะทำอาหารไม่ได้ และก็สาขาของนายก็ต่อสู้ไม่ได้ พวกเราแต่ละสาขาก็มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป มันไม่มีคำว่าจำกัดหรอกนะ สาขาไหนที่จะทำอะไรไม่ได้ ยังไงนายก็เป็นคนที่มีหัวใจ ขอแค่นายมีความตั้งใจและพยายาม ไม่ว่าจะทำอะไรนายก็ต้องสำเร็จ อย่ายอมให้คำพูดของคนอื่นที่มาตัดสินชะตาและอนาคตของนาย ตราบใดที่นายไม่ละทิ้งความพยายามของนายเอง ก็สามารถที่จะเป็นสิ่งที่นายอยากเป็นได้ อาจารย์ผม ผมเหมาะสมที่จะเป็นพ่อครัวหรือยังครับ แน่นอนนายคือพ่อครัวที่แข็งแกร่งที่สุด อาจารย์ โอเค โอเค แล้วใครจะไปคิดว่าใช้บะหมี่แล้วจะเอาชนะการแข่งขันนี้ได้ ขอบคุณนะ ภายภาคหน้าฉันจะเป็นพ่อครัวที่ดีและสักวันหนึ่งเราจะมาทำอาหารแข่งกัน ฉันพร้อมเสมอ เซอร์ติซัก ไอ้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่น ดูท่าทางแล้วมันจะอร่อย ข้าอยากลองกินบ้างจัง หลังจากจบการประลองกระหม่อมจะไปบอกให้เย่เชียงเตรียมไว้สำหรับฝ่าบาทนะครับ ผู้ชนะเย่เชียง คู่ต่อไปเป็นการปะทะระหว่างสาขาเดียวกัน โทบุริปะทะอเล็กเอลิ ในที่สุดก็มาถึงตาฉันสักที ฉันจะเปิดฉากการต่อสู้นี้เอง มาถึงก็ยั่วโมโหเลย มาจากสาขาเดียวกันด้วยนี่หว่า น่าสนใจแฮะ ดวงซวยจริงๆนะ ทั้งสองคนนั่นอยู่สาขาเดียวกัน มันก็ไม่สำคัญหรอก เพราะว่าอย่างน้อยๆเขาก็เข้ามาจนถึงรอบนี้ได้ ไม่ตกรอบแรกก็ดีแล้ว ชี้ อย่าโซะ สองคนนั้นใครแข็งแกร่งกว่ากันอย่างนั้นเหรอ ทั้งสองไม่มีใครด้อยไปกว่าใครเลย แต่ถ้าหากจะเทียบพลัง เป็นไปได้ที่โทโบริจะเหนือกว่า เพราะว่าเขาเป็นถึงราชวงศ์นะสิ เย่เชียง เจ้าชนะแล้วยินดีด้วยนะ <laughs> ขอบคุณนะ แฮมต่อไปก็เป็นตาของเธอแล้วนะ ถ้าเธอเอาชนะพวกเราก็จะได้สู้กัน นี่นายจริงจังขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ถึงจะสู้กันจริงๆ ฉันเองก็คงจะทำร้ายเธอไม่ลงหรอกนะ นายเนี่ยชอบดูถูกตัวเองจริงๆเลยนะ หา นายคิดว่าเอลิจะเอาชนะได้ไหม เอลิจะต้องชนะสิ เอลิแข็งแกร่งจะตาย แต่ว่าคู่ต่อสู้ของเอลิไม่อ่อนแอเหมือนกับสองคนนั้นหรอกนะ จะบอกไว้ให้ ฉันเองก็พอที่จะเดาได้อยู่เหมือนกัน สิ่งที่ฉันสัมผัสได้คือพลังของเขาที่แตกต่างจากคนอื่น และตอนนั้นฉันสัมผัสได้ถึงพลังที่แข็งแกร่ง พลังของเขานั้นแข็งแกร่ง และบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในสาขาการต่อสู้เลยก็ได้ ฉันละยืนเบื่ออยู่ตั้งนาน ในที่สุดฉันก็จะได้ระบายอารมณ์สักที ถึงแม้ว่าพวกเราจะอยู่สาขาเดียวกัน ฉันก็จะไม่ออมมือให้เด็ดขาด เข้ามา จะได้ตัดสินว่าใครกันแน่ที่แข็งแกร่งที่สุดในสาขาของพวกเรา มีแต่ความเย่อหยิ่งพลังของนายหายไปไหนหมด เอ๊ะ เออ เอาเรื่องเลยนี่วะ ไม่เร็วเลยนี่วะ มีเท่าไหร่ก็งัดออกมาให้หมด เร็วเป็นบ้ามองตามแทบไม่ทันเลย รู้สึกว่าปีนี้มีแต่นักเรียนที่เก่งๆทั้งนั้นเลย ใช่แล้วครับเด็กๆปีนี้มีพลังที่เหนือกว่า คนที่ชนะทัวร์นาเมนต์ปีก่อนใช้อีกครับ แล้วครั้งที่แล้วใครได้ที่หนึ่งนะ รองหัวหน้าหน่วยของผมเองครับ ฮะ ฮะ ใช่ มีใครนินทาเราอยู่หรือเปล่าเนี่ย พลังเยอะจริงๆเลยนะ หมัดวายุอัศนี หมัดอัศนีพิโรธ การโจมตีนั่นทำเพื่อแยกสายฟ้ากับลมออกจากกัน โอ้โห ลมแรงมาก พลังรุนแรงมาก เราเรากับตอนที่อาจารย์ไม้ใช้พลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วอาจารย์มาตินยังไม่เคยเห็นพลังตอนที่เอาจริงของอาจารย์ยาโซสินะ จริงๆแล้วนักเรียนสองคนนั้นใช้พลังได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละ เมื่อเทียบกับอาจารย์ยาโซ ท่านผู้อำนวยการ ฉันหวังว่าสักวันพวกเราจะได้ลงไปที่สนามประลองอีกสักหน่อยนะ ถ้าหากท่านพร้อม ฉันจะได้ไปเตรียมตัวไว้สำหรับการประลองของพวกเรา ทางฉันยังไงก็ได้ แต่ว่าฉันไม่อยากที่จะเผลอไปหักกระดูกใครเขาสินะ เอ่อ นี่นาย เย่เชียงเป็นอะไร โดนพลังขอบเขตกดดันสินะ น่าจะเป็นอย่างนั้น อะไรกัน ฮึม ทำได้แค่นี้เหรอ ฮึม เออ คราวหน้าทำสนามประลองให้มันกว้างกว่านี้อีกสักหน่อย เดือดานจริงๆนะ ฉันยังไม่ได้เอาจริงเลยนะ นายเองก็มีใช่ไหมล่ะ สิ่งที่เรียกว่ามังกร โอ้ฉันมี เตรียมตัวรับดีๆล่ะ เออ มัดคลื่นระเบิด พลังอะไรกันปิวไปแล้ว สูงลิ่วเลย เอลิ มันลอยไปไกลแล้วได้เวลาประกาศชื่อผู้ชนะได้แล้ว เฮ้อมันจบแล้วสินะ ไม่หรอกมันเพิ่งเริ่มต้น หวังว่าเขาจะไม่เป็นไรนะ ดูดีๆสิ หืม ดูนั่นสิ แสงตรงนั้น มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หืม เอลิ พลังเงา แรงกดดันนี่มันอะไรกันแน่เนี่ย